สวัสดีกันยามมื้อแลงครับเพื่อนๆเมื่อนี้ BFC จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาลุยหอดสวนลุงเลย มาลุยถึงบ้านสวนเมืองขอนแก่นพี่น้อง
สะออนค่ะ
เพิ่นเห็นอยู่ใน
ตามมานะนี่ FC
ลุงพาทำชีวิตง่ายๆว่าซั่นเพิ่นเลยตามรอยมาเลยมาเบิ่งหมากเม่าวันนั้นมาเก็บหมากเม่าว่าซั่นมื้อนี้ นะครับ หมากเม่าต้นเดียวพี่น้อง
สะออนมาก
แต่ว่าดกคักปีนี้ นี่เพิ่นเห็นอยู่ในคลิปแล้วเพิ่นสะอ่อน <laughs> อยากมาเป็นผู้เก็บเองเพิ่นน่ะสิเก็บไปฝากก็บ่ยอมบ่เอาว่าซั่นสิไปเก็บเองเพิ่นว่า
อุ้ยมีความสุข
มีความสุขกับการได้เก็บพี่น้อง
ต้องเลือกสีแบบไหน
เอาไงนี่สีแดงๆเดี๋ยวเราจะไปทำไม
เลือกเลยครับจะเอาแบบไหน มันยังไม่มีสีดำมาก
ใช่อุ้ย
นกกับกระรอกตัว
ไอ้มีความสุขจังเลย
รบกวน เอาเลยตามสบายเลย ชอบ
อยากจะกรี๊ดดังๆ
แบบไหนเอาเลยเอาเยอะๆ
เรามาคือกระรอก
เราขอพูดแล้ว
กระรอกเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะมากกระรอกเยอะมาก
ไอ้
ตามสบายเลยนะครับ
โอ้ย
อืมอันนี้แดงมาก
มันมีหลายกับแบ่งปันกันพี่น้องแบ่งปันกันไปกิน
โอ้ ได้เยอะเลย
ความสุขเล็กน้อยพ่อให้กันได้ก็แบ่งกันไป ให้ตั้งแต่สิ่งน้อยๆไปละไปจนฮอดหลายๆ
มันจะชอบร่วง หนูว่าอาทิตย์หน้าไม่น่าจะเหลือมันจะร่วงหมด
จริงเหรอ ทำไมมันร่วงไว
มันไม่เคยแบบว่าอยู่
โอ้นี่แดงมากเลย
เยอะเยอะเยอะครับอยู่ข้างบนก็มี
เอาข้างบนเอาไว้
นี่กำลัง
แดงแดงเลยเนาะ
แดงๆกำลังมีลูกดำๆแซมอยู่ด้วย
เอาสูงๆเลยพี่
นี่เห็นไหมนี่
นี่ไงอาจารย์อังเนี่ยลูกดำๆเนี่ย
นี่ข้างบนนี่ตรงนี้นี่เยอะเลยเอาได้ไหมเอาถึงไหม
อุ้ยตกใจ เดี๋ยวผมต้องแขกเข้าไป
หวานอ่ะ
นี่
อร่อย
นี่พวงพวกนี้ก็เอาเลยนี่เด็ดๆเลยนี่ นี่ อ๋ออยากจะได้พวงที่มันไม่สุกมากใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ได้เอาเลยเอาเลย
อาจารย์อังบอกว่ากินดำ
ไอ้ดำๆมันหวานนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะปากกับ
อันนั้นฝรั่งเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวค่อยไปดู
อร่อย
ลุงห่อไว้แล้วก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่า
อืม
มันจะสุกหรือยังฝรั่ง
โอ้ยลุงสุดยอดมากเลยอ่ะ
มีอยู่กิ่งเดียวกินไม่หมดหรอกกิ่งเดียว
อืม อร่อย โอ้ยสอนค่ะ ป๊าด มีทุกกิ่ง นี่อะไรเขาเรียกว่าอยากมาเห็นกับตา
ทุกปีมันก็ร่วงเพราะว่าฝนมันไม่ดีปีนี้ฝนดีตลอดมันไม่แรงทุกปีมันโดนฝนแรงแล้วทีนี้มันก็ร่วง ปีนี้นี่ฝนดีตลอดทั้งปี
โอ้โห ลูกใหญ่มาก
เอาเลยตามสบาย
ใช่ไหม
ต้นเดียว ถามบอกว่ามีกี่ต้นบอกต้นเดียว
ต้นเดียวครับ
ต้นนี้กี่ปีแล้วเหรอ
กินไม่หมดหรอกต้นเดียว
โอ้ยจะเป็นลม อาจารย์อัง เอาถุงมาทำไม
เคยเผลอแบบว่าไม่ได้มาดูอาทิตย์หนึ่งอ้าวร่วงหมด
ไม่มีตะกร้า โอ้ สวยมากเลย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเยอะๆเอาถุงมาใส่เพิ่มอีก
นี่เอานี่ตะกร้าเดียวพอ
กลับไปเก็บแก้วมังกรเลย
ไม่รู้แก้วมังกรมันจะสุกหรือยัง
คุณครูจะอะไรเด็กก็ไปเลยเด้อ
ไม่ได้เดินไปดูแก้วมังกร
มองดูเหมือนกับมีอยู่ด้วย
เจ้าของเฝ้าอยู่นี่กันลองกินมันกันนะคือว่าหวานเท่าเดียวนี่อันผู้เฝ้าอยู่แท้ๆบ่ได้กินหรือบ่กิน เพิ่นว่ามันบ่อึดบ่อยากเพิ่น บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่า ถ้ามันสุกดำแน่แล้วมันก็ร่วงพี่น้อง นก กับกระรอก
อย่ามันร่วงเริ่มร่วง
อร่อย
เลย
อยากออก
อยากไปไหนอ่ะ ถ้าเป็นเรานะเราก็ไม่ตัดนะ เราก็ไว้โชว์
ไม่มันก็จะร่วงทิ้งหมด
มันจะร่วงแล้วพี่หนูว่าอาทิตย์หน้านี้ร่วงหมดแน่เลย
อาจารย์อัง นี่นะพี่อังก็เก็บลูกดำๆไว้กินเนี่ย ปีงบประมาณนี้ได้กำไรแล้ว
ถุงทองอย่าวุ่นวาย ปกติไม่วุ่นวายนะพอขังพวกนั้นไว้แล้วก็มาวุ่นวายแทน
อยู่ได้อีกน่าจะไม่เกิน1 สัปดาห์
เหรอคะ อันนี้มันออกดอกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ตั้งแต่เดือนไหนล่ะพฤษภาหรือเปล่า
โอ้ เดี๋ยวเราต้องมาจอบ
เริ่มออกดอกน่าจะเดือนพฤษภาฝนลงใหม่ๆ
เดี๋ยวเราต้องมาจอบ แสดงว่าออกมาหลายรุ่นแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือว่า
ไม่มันก็รุ่นเดียวนี่แหละ
มันกี่ปีเอ้ยกี่ใช้เวลากว่าที่จะไอเนี่ยตั้งแต่ออกดอกออกไอ้นี่มา2 เดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา4 เดือน 4 เดือน
แต่มันออกหลายรุ่นแล้วแต่ไม่ค่อยได้กินเพราะว่า
มันก็จะออกเป็นรุ่นๆไงครับมันก็จะไล่ๆกันออกมาดอกเนี่ยเห็นไหมมันสุกไม่พร้อมกัน
มันร่วง
ว่าได้
เอาตัวไหนล่ะ
กัดอะไรกัน <laughs> ไม่งั้นกินไม่หมดใช่ไหม
ถ้
ไม่เคยเห็นว่าต้นมันจะใหญ่ขนาดเนี้ย
ามันไม่ตาย
ใช่ไหม
ถ้ามันไม่ตายมันก็
มันไม่น่าจะตาย
หนูเห็นต้นใหญ่เท่าต้นมะม่วงก็มีนะพี่ อยู่บ้านคนอื่นนะเขาไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง
ดูน้องเขากำลังมีความสุขกับการตัด กับการเก็บ
ปีก่อนนั้นน่ะมันประมาณนี้แหละแล้วพวกหนูก็ไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้
ไม่มีนกแดง
อ่าฮะ
น่าจะลาพักผ่อน
อืม
กลับมาหมดเลย ก็เลยว่ามันร่วงเร็วมากเลย หรือไม่ก็นกหรือว่ากระรอกมากินหมด
หญ้ายังเยอะเลย พวกข้างหลังก็มีอีกเยอะ
มีเยอะเยอะเลย เป็นทั่วเลยทั่วทั้งต้นเลยทุกกิ่ง
แสดงว่ามันหนักมากเลยนะ
ใช่ใช่
นี่ได้กินสดๆเพิ่งจะได้เคยกินสดๆจากต้นนี่แหละ
ปลอดสารด้วยนะ
อืม มีแต่ ตรงภูพานไงเวลาแบบว่าเขาก็เอาออกมาขายเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเป็นแบบกินสดๆจากต้น
แล้วพวงสีไม่แดงเนี่ยได้ไหมอ่ะหรือยังไงแม่ ที่ไม่ใช่สี
เอาสีแดงๆให้เอานะให้มันเจริญเติบโตหน่อยลูก
ฮะ หมายถึงว่าเอาแต่สีแดงๆเหรอ
ใช่เอาให้มันแบบได้มี เดินออกกำลังกายได้อาจารย์เข้าประเด็นย่างหรือ
หมากสีดายังไม่สุก ดูหมากสีดากันนะมันสุกบ่ ดูซิห่อไว้สุกหรือยัง ยังบ่สุกพี่น้องยังเขียวๆอยู่ กินยังบ่ได้ ฝาด เพิ่นได้อันหมาก สมแล้วเพิ่นว่ามาเบิ่งแก้วมังกรเนี่ยว่าซั่นว่า นี่พี่นิดโอ้
ลูกขาวด้วยอันนั้นน่ะ
อันนี้ลูกขาว อันนี้ลูกขาว
ไหนอ่ะ
โอ้ยนั่นกระลอกกินจนเบิดไว้ลูกนี่แม่
ต้นนี้คือต้นเก่าแก่ใช่ไหมนี่
อันนี้คือ โอ้โหกระลอกกินเราไม่ได้เดินมาดู <laughs> มานี่ ลูกแดงก็พอมีให้ได้เก็บอยู่นี่ นี่มันแต่ว่าลูกไม่เยอะลูกยังไม่โตเท่าไหร่ นี่มาเอาลูกโตๆลูกเล็กๆลูกเล็กอย่าเอาเลย ลูกโตๆสุก
อุ้ยสุกแล้ว ตัดยังไงอาจารย์
เอาทำยังไงล่ะเอาลองดูเอาหมุนหมุน
โอ้ my god นี
ระวังหนามคมมาก
่ สุกแล้ว
นี่ลูกหนึ่งโน่นลูกหนึ่ง
ไหนอ่ะ
ทางโน้นทางโน้น
โอ้ย
ระวังระวังหนามระวังหนาม
นี่สุกแล้วอาจารย์
เก่งมากเลยโน่นโน่นโน่นลูกหนึ่งทางโน้นโน่นลูกใหญ่ๆ ลูกเล็กอย่าเอาเลย เอาไว้ให้กระรอกมันกิน
ว้าย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่สุกแล้ว
ทางโน้นมีแต่น้ำไม่ต้องไปทางโน้นน้ำ
โอเค อันนี้คือไม่เป็นไม่สำเร็จ
ไม่ ใช่ครับใช่ครับ นี่ลูกหนึ่ง
โอ้
ลูกใหญ่อยู่
ยนี่น่ารัก
ลูกเล็กลูกเล็กตัวนั้นนะระวังระวังหนามระวังหนาม อ้อมไปทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ อยากจะให้เก็บด้วยมือ
อึ๊บ โอ
โอเค
้ ยอยากกิน อยากกิน
มาทางนี้มาทางนี้ ช่องนี้ เอาไปใส่ถุงไปจัดดังไหม
ขาวทอง
เอาถุงมาใส่เอาถุงมาใส่
เอาถุงใส่ลูก
เอาถุงใส่ยังมีให้เก็บอีก เก็บเลย นี่ลูกหนึ่งนี่ลูกใหญ่อยู่นี่ นี่ลูกนี้เดี๋ยวกระรอกก็กินหมด
อ่าฮะ โอ้ยตายละ
หมุนหมุนหมุนจับลูกหมุนหมุน
อันนี้ปลูกต่อได้ไหมคะอันนี้ปลูกต่อได้ไหมเนี่ย
ได้เลยได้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 ไม่เป็นไร
อันนี้ปลูกต่อได้ไหม
ทางนี้ก็มี ลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งนี่
อุ้ย
ต้นนี้นี่
น่ารักเนาะเหมือนกระรอกเลยอ่ะ
ตอนเช้าต้องมาดูตอนเช้าที่มันออกดอกสวยมาก
อันนี้มันจะโตอีกไหมคะอันนี้จะโตอีกไหม
ไม่ไม่ไม่
อันนี้จะโตอีกไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ลูกที่มันสมบูรณ์มันก็จะโต นี่ลูกที่พี่นิดนี่
ใหญ่มาก โอ้โห
โอเค
พูดไม่ร้องกับเด็ก
ไม่ ไม่สนไม่เหมือน
ไม่เชื่อ
ไม่ได้สอนเหมือนแม่
ผิวแพ้ง่าย
แม่สอนค่ะ
โอ้ผิวถ้าแพ้ง่ายอย่าเข้ามาลูกเดี๋ยวมันโดนหญ้า
อันนี้ลูก แม่น่ารักอ่ะ
เอา <laughs> มันจะ
ไปเอาไอ้ลูกขาวไหมล่ะไปชิมสักลูกไหม ชอบไหมลูกขาว
อันนี้มันจะเติบโตอีกไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่แค่ได้แค่นั้นแหละ
อ๋อเพิ่งก็ยังว่าอยู่ทำไมเด็ดอันเล็กมา
ทำไมมันไม่โตเท่าไหร่
อันเล็กๆเนี่ยอ๋อเล็กๆ
เอาเลยพี่เอา
เอาเลยเอาเลยครับ
เดี๋ยวก็ลอกมันกิน
อันเล็กๆเนี่ยแหละ
โดนตรงนั้นก็มี
โหมะขามเพียบเลย
จะลอกมันจะ
ต้นใหญ่
อันนี้มะขาม ต้นดั้งเดิมเนี่ยตั้งแต่น่าจะ
กี่ปีแล้วไม่รู้เป็นร้อยปีหรือเปล่าเออน่าจะเป็นร้อยปี
100 ปีแล้วมั้ง
อยาก
มีคนมาถามซื้อไปเผาถ่านทำเขียงแต่เราก็ไม่ให้
โอ้ ไม่ได้เย้กินเลย
นี่พี่นิดจัดลองเอาไปชิมดูไหมสีขาวนี่ เผื่อมันอร่อยเอาไปสักลูก สักลูกสองลูก
อืม
นี่มาเอาลูกนี้ นี่มาเอาลูกนี้กับลูกนี้สองลูกก็พอแล้วมั้งสีขาว
อืม
มันไม่หวานเหมือนไอ้มากไม่
อร่อย
ไอ้
กับต้นเลย
นั่น
อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
ดูสิเสียดาย
อื
ปลอด
ม
เสียดาย
สาร
กระรอกมันกิน
อืมอืม
กินเหลือแต่ กระปัวมัน เด็ดเลยครับนี่
อันนี้สุกแล้วเหรอคะ
ไม่ยังตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ ตัวนั้นมันยังสุกไม่เต็มที่ โอเค ตัวนี้นี่กินได้ละ
เย
หวานหวานอมเปรี้ยว้นี่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งตัวนี้
สวยมากเลยค่ะ
หวานอมเปรี้ยวสีขาวเนื้อสีขาว ระวังหนามระวังหนามคมมาก โอเค
ว้า ย ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
อุ้ยลูกคนต่างกันเลยเนาะ ลูกเนี้ยน่ารัก
ไปนั่ง เศร้ามีแหงก่อน
พี่นิดเอาของมาฝากด้วยเลยนะ
ละ เอาอะไรมาฝากเนาะไม่ต้อง
เอามาฝาก
ลำบากทำไม
เอาเขาเรียกอะไรนะ
อยู่กันแค่สองคน
เอามะพร้าวห้าวมาฝาก
บ่อน้ำอ่ะพี่แล้วทีนี้มันแตก
ปรับปรุงสวนหย่อมให้เพื่อน
ซ่อมหลายรอบก็แบบ น้ำรั่วตลอดก็เลยถมโลด
อืม
มันรกเมื่อก่อนมันจะเป็นสระน้ำบ่อน้ำแล้วก็มีม่านน้ำอะไรอยู่ทีนี้นี่ซ่อมแล้วก็แตกซ่อมแล้วก็แตกก็เลยไม่ได้ซ่อมก็เลยถม
จัดการเลย
ครับ ทำใหม่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ต้นอะไร กระทกลก
กระทกลกครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
กระทกลก
ต้นเดียวต้นเดียวเลยล่ะแต่ก็ไม่ทันกระรอกกระรอกเยอะ
โอ้ ย เออไม่ทันมันหรอก
ต้องทุกอย่างว่าจะขับหลับ
อันนี้นี่หมากหุงมะละกอไปซื้อมาจากสวนเกษตรวันเกษตรว่าจะเอาไปปลูกแต่
อืม
ย้ายไม่ทันมันโตก่อนให้มันอยู่นี่เลย
ให้มันเนี่ย
มะนาวก็
อันนี้เนี่ยมะนาวไร้เมล็ดตาฮิติ
อืมอืม
หรือทูนเก้านั่นแหละ ร่วงเต็มดินอยู่เห็นไหมนี่
อืม
คนสวนเก็บไปถุงบักใหญ่เมื่อวันก่อน
อืม
มันร่วง อันนี้เป็นมะนาว บ้านเนี่ยมะนาวบ้านธรรมดา
อันนี้ดีดี
กำลังออกดอกออกกันยามันก็จะไปได้กินประมาณสักเดือนเมษา
อืม อือหือ
นี่
มีโฮสด้วย
ใช่
ปากยาปักปัก
ปักบอกด้วยอันนี้ก็ไร้เมล็ดเหมือนกันอีกต้นหนึ่ง สามต้นกินไม่ทันที่เอาไปแจกเพื่อนฝูงอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่เอากินไม่ทันหรอกมะนาวอ่ะ
ไม่ทัน อันนี้ก็เพื่อนให้มา มะเขือเปราะเนี่ยกำลังออกลูกได้หนึ่งลูกนี่
มะเขือ อืม
เพิ่งตัดต้นอะไรนะ
อุ้ยกล้วยกำลังสวย
ต้นผักกระถิน
ปีนั้นมัน
ไปจะพาไปดู
อ้าวน้ำคุณครูน้ำมันไม่บอก อันนี้คืออะไรอ่ะ
มะเขือเปราะ อ๋อทับทิมครับ ทับทิมไม่ทันกระรอกหรอก
ถ้าทีก็ลอก
อุ้ยงามงามกล้วย
อันนี้ดิ
สวนกล้วยสวย
ขยายตั้งอันนี้จะปลูก เดือนสิงหาปีกายนี่สามก้อนนี่มาดูอาจารย์ นี่ตรงนี้กำลังจะออกปลีเห็นไหม นี่กำลังโผล่ขึ้นไป นี่ปลีใหม่
เอาปีนขึ้นถึงทั้งเรื่องคุณครู
ขึ้นถึงเทิงสิละเดี๋ยวทางนี้ทางนี้
เอา อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
มันล้มตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ปีมันล้มตั้งแต่
ทำไมปีนขึ้นข้างบนอ่ะ
นี่จะมันไม่ขึ้นข้างบนคือตัวนี้มาดูมาดู
โอ้ โอ้
ไอ้ที่ไม่ขึ้นข้างบนคือนี่
โอ้ โอ้โห
ถ้ามันเต็มที่นะถ้ามันสมบูรณ์เต็มที่เนี่ยปีที่ตัดต้นแม่มันเนี่ยนับได้16 หวี
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ไม่รู้จักว่าพันธุ์อะไร ครูเขาเอามาให้ตั้งแต่ผมยังไม่เกษียณเขาเอามาให้หน่อหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยว
ก็ขยายพันธุ์
เราต้องมาจองหน่อไว้
ครับ
เอาเลยพี่เอาเลย
เดี๋ยวเรามาจองหน่อ
หวานลูกโตหวานแล้วก็
อ๋อ
ที่สำคัญมันไม่มีโรครบกวนมันไม่เป็นตายภาย
ไม่ใช่เป็นไออะไรนะเทพของพระเทพใช่ไหมไม่ใช่พันธุ์พระเทพใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ชื่ออะไร
อ๋อ
ปีใหญ่มากเครือใหญ่มาก
ครูเด็กจะมายัง6 โมง
อ๋อหนูเรื่องเราเป็นชุ่ม
อ๋อ เป็นคู่นี่ก็ดีไม่เกี่ยว จะทำยังไงก็ได้ มันอยู่ที่
เด็กมันเป็นคนนัด
ฮะอ๋อเหรอคะ
มันจะปรึกษาเรื่องวิจงวิจัยอะไรมัน
โอ้ยไม่ได้มานานจนแบบว่า
ที่นี่มียาหม่องแล้วล่ะทายาหม่อง
มีแต่ต้นไม้นะ โอ้พี่นิดอะแบบว่ากำแดดกำฝนไม่ค่อยซีเรียสหรอก
ยุงเยอะมันเป็นสวนบ้านสวนเนาะ
ของพี่เนี่ยตอนเช้าเนี่ยตัดหญ้านี่คือแบบมันก็กลับเต็มหน้าเลย ที่มัน จากว่าเราอย่าไปมาเลยแล้ว
เอาไหมล่ะพี่มะนาว
ไม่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 
อยู่บ้านมีไหมพี่นิดมะนาว
มีเยอะค่ะมะนาวมีเยอะเลย แต่แบบโอ้ยไม่ได้แล้วแก้วมังกรกับไอ้อะไรเม่าแล้วโอ้ยใจจะขาด เม่ากับ
วันนี้ก็กำลังว่าจะตอนอีกเมื่อวันก่อนเอาตัดไปปลูกหน้าบ้าน
สวยมาก สีอ่ะ
ตัดไปปลูกหน้าบ้านเนี่ยถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดายก็เลยว่าจะตอน
อ๋อค่ะ
เอาไปขยายไปหน้าบ้าน
เนี่ยอันเนี้ยมัน
จะเปลี่ยนทรงใหม่
เขาเรียกว่ามันทนมากเลย
ข้างหน้าเคยปลูกแต่อะไรนะเทียนทองกับฮกเกี้ยนนะพี่เหมือนฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อ่า อ่า
แกก็เลยจะ ทำเป็นอะไรนะเป็นต้นเข็ม
อาจารย์อยู่บ้านคนเดียวทั้งวันเลยทำทั้งวันเลยใช่ไหม
ผม เหนื่อยผมก็นอน หายเหนื่อยก็ลุกขึ้นมาทำขี้เกียจก็นอนดูโทรทัศน์
ในถุงเงินถุงทอง สีขาวถุงอะไร
มีอาเซเชียนน้อยน่ารักอยู่นะน้องปลื้มแต่ว่า <laughs> ขังรวมไว้กับแม่มันเพราะมันชอบมากระโดดกอด
อันนี้ของฝากนะคะฝากให้อาจา
โอ้ขอบคุณมากเลย
รย์
ข้าวเพื่อสุขภาพ
แลกเปลี่ยนใช่ข้าวแบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่แล้วก็กล้วยหอม
ใช่กล้วยจากสวนน้ำพองค่ะเอามาฝากอาจารย์เพื่อสุขภาพที่ดี
ส่วนน้ำพอง ขอบคุณมากนะครับครับผมเพื่อสุขภาพ
ขอบคุณนะคะวันนี้ ให้ชมสวน
ครับอยากจะได้อะไรบอกมาไม่ต้องเกรงใจ
เม่าค่ะ
นะครับ
เม่าค่ะแก้วมังกรค่ะเพียบค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจทั้งนั้นอยากได้อะไรนะครับไม่ต้องซื้อต้องหา
ไม่เคยเกรงใจเลยค่ะวันนี้ข่มขืนอาจารย์อัง ขอบคุณอาจารย์อังวันนี้ อาจารย์อังบอกว่าพรุ่งนี้ วันนี้แหละ
ได้อะไรบ้างล่ะนี่
นี่ไงคะโอ้โห
พอไหมนี่จะพอ
ถ้าช้านี่บอกว่ามันจะขายดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปวางตลาดเช้านะลูกตื่นแต่เช้านะ
อันนี้ของ ที่เพื่อนมาเก็บด้วยตัวเองจะเก็บไปฝากเพื่อนก็ไม่ยอมว่าจะมาเก็บด้วยตัวเองว่าอย่างนั้นนี่นะครับก็เป็นผลไม้สดๆจากสวน ให้พี่นิด
ดีใจมาก
ครับผม
ดีใจมากขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมชมครับขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ